ทุกการกระทำของคุณมีเจตนาดี คุณทำสิ่งต่างๆทั้งดีและไม่ดี ที่จริงแล้วคุณมีเจตนาดีต่อตัวคุณเอง โปรดดูที่ลิ้นชักสองชั้นนี้ ชั้นแรกคือพฤติกรรมการกระทำ ชั้นที่สองคือความตั้งใจดีเจตนาดี คุณต้องถามตัวเองว่าคุณจะปรับเปลี่ยนการกระทำอย่างไร ให้ยังคงมีเจตนาดีและไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี ตัวอย่างเช่นคุณสูบบุหรี่ และตัวคุณรวมทั้งคนรอบข้างก็เห็นว่ามันไม่ดี คุณอยากเลิกสูบบุหรี่ แล้วคุณก็รู้สาเหตุว่าที่ต้องสูบบุหรี่เพราะเกิดความเครียด จึงหาทางลดความเครียดโดยไม่ต้องใช้การสูบบุหรี่ นี่คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ จงถามตัวเองบ่อยๆ ฉันทำสิ่งนั้นทำไม ฉันต้องการอะไร ฉันมีความตั้งใจดีอะไรอยู่หรือ แล้วถามต่อว่า ยังมีวิธีอื่นๆที่ดีกว่านี้บ้างไหม ที่สามารถบรรลุความตั้งใจดีของฉันได้เช่นกัน แต่ดีกว่าวิธีเดิมๆ ถ้าคุณทำได้เช่นนี้ ชีวิตของคุณย่อมต้องดีขึ้นเจริญขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ